You are listening to The Library Podcast.
แรงบันดาลใจจะทำให้คุณเริ่มต้นลงมือทำ แต่ความมีวินัยจะทำให้คุณเติบโต สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Article ครับ ในวันนี้ครับผมมีเรื่องราวส่งต่อแรงบันดาลใจ และผมอยากจะถ่ายทอดผ่าน episode นี้ครับ หลายคนครับอยากมีสุขภาพที่ดี แต่มีน้อยคนเหลือเกินที่จะออกกำลังกายจนติดเป็นนิสัย หลายคนอยากมีความรู้เท่าทันโลก แต่มีน้อยคนเหลือเกินที่อ่านหนังสือจนกลายเป็นกิจวัตร ทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดี แต่มีน้อยคนครับที่กล้ารับมือกับความเปลี่ยนแปลง และทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ เราเห็นอะไรกันไหมครับ การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางใดนั้น คุณผู้ฟังเองก็น่าจะเข้าใจว่าหลาย ๆ อย่างมันอาจจะง่ายแค่ตอนเริ่มต้นแรก ๆ เพราะว่าเรามีแรงบันดาลใจ คุณมักจะมีแรงฮึดจริง ๆ ก็ตอนที่คุณอยากจะเริ่มต้นได้เริ่มต้นวางแผน ตอนนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าอยากทำมากใช่ไหมครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณเกิดความรู้สึกที่ว่าไม่อยากทำ ในช่วงเวลานั่นแหละครับ จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ท้าทายและต้องฝืนตัวเองพอสมควร และไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อคุณมีเป้าหมายและคุณยึดติดทำมาได้อย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อครับว่าการรู้จักมีวินัยกับตัวเอง เป็นส่วนที่สำคัญมากที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมขอใช้ประโยคนี้เลย เพราะหลาย ๆ อย่างครับที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำ นั่นอาจอธิบายได้ว่าทำไมแม้ว่าทุกคนต้องการยกระดับชีวิต แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะพยายามอย่างเต็มที่และเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเอง สาเหตุที่ผมนำบทความนี้มาครับ เพราะว่าหากคุณผู้ฟังได้ฟังหนังสือ The Library Podcast ที่ผมทำใน episode ที่แล้ว Atomic Habits ใช่ไหมครับ ผมเห็นเลยว่าเป็นหนังสือที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังได้หลาย ๆ คนมาก ทีนี้มันตรงกับเรื่องของการมีวินัยในตัวเอง ซึ่งผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้คุณได้นำไปปรับใช้พัฒนาชีวิตตัวเองครับ มีประโยคนึงในหนังสือครับที่ผมได้อ่านจากหนังสือ Atomic Habits แล้วก็ติดตรึงอยู่ในใจของผมมาจนถึงตอนนี้ คนที่เก่งจะลงมือทำอย่างมีแรงบันดาลใจ แต่คนที่ยิ่งใหญ่เขาจะลงมือทำแม้เขาจะมีความรู้สึกไร้ซึ่งแรงบันดาลใจ ผมขอยกตัวอย่างของนักฟุตบอลระดับโลกครับ คุณผู้ฟังลองคิดภาพว่าคริสเตียโนโรนัลโดกว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลก ถึงแม้ว่าเขาจะกินอาหารที่ดีต่อร่างกายตลอดเวลา เขาออกกำลังกายหนักกว่าคนอื่น ฝึกซ้อมมาอย่างยาวนาน แต่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ว่าไม่ใช่ในทุกๆวันที่เขารู้สึกอยากจะทำแบบนั้นอย่างแน่นอน ถ้าหากโรนัลโดครับอยากเป็นนักฟุตบอลที่อยากจะซ้อมก็ซ้อม ไม่อยากซ้อมก็ไม่มาซ้อม อยากจะปล่อยตัวก็ทำตัวตามสบาย ไม่ได้ใส่ใจการพัฒนาตัวเอง คุณผู้ฟังคิดว่าเขาจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า แน่นอนครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะในไม่นานเขาก็จะถูกคนที่มีวินัยมากกว่าแซงขึ้นไปเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากกว่า แต่การที่เขาประสบความสำเร็จก็เป็นเพราะว่าเขาสามารถควบคุมตัวเองให้ลงมือทำแม้แต่ในวันที่เขาไม่อยากทำ และคุณผู้ฟังทุกคนก็ต้องรู้จักโทมัส อัลวา เอดิสันอย่างแน่นอน บุคคลคนนี้มีเรื่องเล่าที่เป็นแรงบันดาลใจเยอะมหาศาลครับ บุคคลสำคัญของโลกคนนี้ครับเป็นยอดนักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล แน่นอนครับว่าความสำเร็จของการคิดค้นและทดลองหลอดไฟคงไม่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเป็นครั้งแรกอย่างแน่นอน และกว่าเขาจะได้หลอดไฟที่เหมาะสมนั้น โทมัส อัลวา เอดิสันครับต้องผ่านความล้มเหลวถึง หนึ่งพันหกร้อย ครั้ง แม้จะต้องทำการทดลองเป็นอีกกี่พันครั้งครับ แต่เอดิสันมองว่าความล้มเหลวแต่ละครั้ง คือการเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นอีกก้าวหนึ่ง เพราะเขาเชื่อว่าครั้งถัดไปจะต้องสำเร็จ สิ่งนี้จึงทำให้เขาเดินหน้าทดลองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะมีอยู่หนึ่งทัศนคติของเขาครับ เขาคิดว่าครั้งถัดไปจะต้องดีกว่าเดิม นี่แหละครับเป็นทัศนคติที่ทำให้เขาก้าวข้ามความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างราบรื่น ต่อให้ตอนนี้คุณยังไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แต่ครั้งถัดไปไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ ครั้งถัดไปที่ยังมาไม่ถึงนั้น คุณจะต้องทำได้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน สิ่งนี้จะทำให้คุณเกิดแรงกระตุ้นในจิตใจเพื่อทำในสิ่งที่ดีกว่า เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักถูกฝากความหวังไว้ให้กับครั้งถัดไปที่มาพร้อมกับความพยายาม มีสัจธรรมข้อหนึ่งครับที่เขาได้กล่าวไว้ว่า ไม่ใช่งานทุกงานที่เราทำจะเป็นสิ่งที่เราอยากทำ และบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าด้วย เช่นกัน หลายครั้งเราอยากลงมือทำตามเป้าหมาย แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราอยากจะทำ เรามีความรู้สึกไม่อยากทำ เรามีความรู้สึกขี้เกียจ เรามีความรู้สึกอยากล้มเลิก แต่ถ้าคุณจัดการความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ มันแทบจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย หากมองย้อนกลับไปตอนที่เรายังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ เรามักชอบคิดว่าเมื่อไหร่จะได้โตเป็นผู้ใหญ่ เพราะจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ต้องโดนใครบังคับให้ทำนี่ทำนั่น ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งครับ ตอนเด็กเนี่ยผมเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากโตเป็นผู้ใหญ่อยากออกจากกรอบที่บ้านมากๆ แต่พอโตมาครับ เรากลับพบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ ในทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตครับ งานที่เราเคยคิดว่าดี life สไตล์การใช้ชีวิตที่เราเคยโหยหา เริ่มจืดชืดลงไปเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้นการประคับประคองให้ตัวเองอยู่ในจุดเดิม กลับทำให้รู้สึกเบื่อหน่าย และต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการมีวินัยในตัวเองครับ ขนาดอับราฮัมลินคอล์นครับ ครั้งหนึ่งยังได้พูดถึงความสำเร็จผ่านความมีวินัยได้ว่า Discipline is choosing between what you want now and what you want most. วินัยคือการเลือกระหว่างสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้กับสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด ทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จ หรือได้อ่านประวัติของบุคคลที่เป็นตำนานของโลก สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยครับ ทุกความสำเร็จไม่มีใครสร้างมันได้ในช่วงข้ามคืน ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นจากการทำงานอย่างมีวินัย ถูกทำอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลาบินหลายชั่วโมงต่อวันติดต่อกันยาวนานเป็นปี แล้วถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่มีวินัยบวกกับความเชื่อมั่นในตัวเอง ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าสักวันหนึ่งยังไงคุณก็จะดึงดูดความสำเร็จอย่างแน่นอน หากว่าคุณเป็นคนมีวินัยกับเป้าหมาย บวกกับความเชื่อมั่นอันแรงกล้า คุณจะไม่ใช่คนที่เป็นค่าเฉลี่ยอีกต่อไป คุณจะโดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นๆ เพราะความมีวินัยและความเชื่อมั่นของคุณจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสำเร็จมาโดยอัตโนมัติ นี่แหละครับ คือพลังของจิตใต้สำนึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นและการลงมือทำ ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าครับ เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆ และเปลี่ยนชีวิตผมไปโดยปริยาย ผมอยากถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ผมได้อ่านหนังสือคุณคือ Placebo จากคุณหมอโจดิสเพนซาถ้าคุณผู้ฟังได้ฟัง podcast คุณอาจจะได้ยินเรื่องตรงนี้ใช่ไหมครับ ครั้งหนึ่งครับ คุณหมอโจดิสเพนซาเขาเคยเป็นนักไตรกีฬาที่มีร่างกายที่แข็งแรงมากๆ แต่โชคร้ายครับ ประสบกับอุบัติเหตุตอนที่กำลังแข่งขันในอายุ ยี่สิบสาม อายุเท่าผมเลยนะครับ ตอนนั้นครับคุณหมอโจถูกรถชนกระดูกสันหลังเสียหายยับเยิน กระดูกสันหลังของเขาถูกบีบอัดจนกลายเป็นเกลียวเศษกระดูกแทบจะกระจายออกมาครับ สิ่งที่คุณหมอโจรู้สึกในตอนนั้น เขาไม่รู้สึกอะไรแล้วครับ เขารู้สึกแค่ว่าปล่อยวาง มันแทบจะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีทางควบคุมได้เลย เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับความเสียหายของร่างกาย เรามาลองคิดภาพดูครับว่าถ้าเป็นเรา เราคงแทบจะสิ้นหวังกับชีวิตไปแล้ว เพราะต้องเป็นผู้ป่วยนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราเป็นถึงนักไตรกีฬาที่แสนจะแข็งแกร่ง แต่ในตอนนั้นครับ คุณหมอโจเขาได้ไปหาหมอในที่ที่เขาคิดว่าดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ แต่สุดท้ายเขาก็ยังไม่สามารถหาวิธีการรักษาที่ดีที่สุดได้เลย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่เขาฉุกคิดขึ้นมา เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นกับตัวเองมาก อาจจะด้วยความที่เขายังเป็นเด็กและมีความห้าวหาญ สิ่งที่เขาเลือกครับ เขาเลือกที่จะไม่ทำตามคำแนะนำของแพทย์ เขามีความเชื่อว่าจิตวิญญาณของเรามีสติปัญญาหรือจิตใจที่มองไม่เห็นอยู่ภายในตัวของเราทุกคน สติปัญญานี้สนับสนุนปกป้องและรักษาเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นครับ เขาได้ทำสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต นี่คือสิ่งที่คุณหมอโจเขาได้เขียนมาเลยครับ ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยทำอะไรที่ยากขนาดนี้มาก่อน เขาใช้เวลา หก สัปดาห์ครับในการนั่งคิดว่ากระดูกสันหลังของเขากำลังต่อกันเรื่อยๆ ร่างกายของเขากำลังฟื้นฟูเรื่อยๆ ซึ่งในขณะนั้นครับ เขานั่งใช้ความคิดเพียงอย่างเดียว คุณผู้ฟังลองนึกว่าเรานั่งสมาธิ แล้วเราก็นึกว่าร่างกายของเรากำลังฟื้นฟูตัวเอง ผมอยากให้ลองทำดูครับ แล้วเราจะรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย มันต้องใช้การฝืนใจเยอะมาก ซึ่งในตอนนั้นครับคุณหมอโจเขาใช้เวลาคิดถึงสิ่งที่เขาอยากจะได้ ใช้เวลาในแต่ละวันเข้าสู่ภายในของตัวเอง สร้างภาพของผลลัพธ์ที่ต้องการในใจ ซึ่งก็คือกระดูกสันหลังที่หายดี ในตอนนั้นครับเขาพุ่งความสนใจไปที่ว่าเขาจะเริ่มต้นวันด้วยการสร้างกระดูกสันหลังขึ้นมาใหม่ ทีละข้อ ทีละข้อ ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องอยู่ในขณะปัจจุบันตลอดเวลาครับ เขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าจิตใต้สำนึกมีพลังอำนาจไร้ขีดจำกัด และปล่อยให้ทำการรักษาท้ายที่สุด มันอาจจะฟังดูง่ายใช่ไหมครับ คุณหมอโจเขาได้เขียนไว้เลยว่า ทุกๆ ครั้งที่ทำสมาธิและเผลอคิดถึงเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะโศกนาฏกรรมที่เขาได้พบเจอ เขาต้องมาเริ่มทำตามจินตนาการทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย เขาไม่เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำเลย มันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดครับ หรือถ้าคุณผู้ฟังยังนึกภาพไม่ออก ลองนึกภาพตอนที่คุณกำลังนั่งสมาธิดูนะครับ หลายคนให้เลือกระหว่างนั่งสมาธิกับออกไปวิ่ง ส่วนใหญ่เลือกออกไปวิ่งมากกว่าเสียด้วยซ้ำนะครับ และการใช้เวลาหนึ่งวันโฟกัสกับปัจจุบันและอยู่กับจิตใจของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดที่น้อยคนจะทำได้ เพราะสำหรับตัวผมเองครับ แค่นั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงยังรู้สึกเลยว่ามันยากพอสมควร และในที่สุดครับหลังจาก หก สัปดาห์ของการต่อสู้กับตัวเองด้วยความมีวินัยและความเชื่อมั่น เขาค้นพบกระบวนการสร้างร่างกายใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบ จนในที่สุดครับเวลาผ่านไปถึง เก้า สัปดาห์ครึ่ง หลังจากเกิดอุบัติเหตุครับ เขาสามารถลุกขึ้นมาเดินและกลับไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้อีกครั้ง ทั้งๆที่ในตอนนั้นแพทย์ทุกคนบอกว่าเขาไม่มีทางกลับมาเดินได้อีกแล้ว ซึ่งเขาสามารถลุกเดินได้โดยที่ไม่ต้องรับการผ่าตัดใดๆ และตลอด สามสิบ ปีหลังจากเหตุการณ์นั้นครับ เขาไม่มีอาการปวดหลังอีกเลย จนได้เขียนหนังสือ You Are Placebo และเป็นนักพูดนักบรรยายที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการแพทย์ไปทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ ทีนี้ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป ถ้าในระหว่างที่เขาอยากจะให้จิตใต้สำนึกรักษาร่างกายของเขา ถ้าอยู่ๆครับ เขาเกิดมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะทำ เขาคิดว่าการควบคุมจิตใจและนั่งเฉยๆมันน่าเบื่อและหงุดหงิด และเขาไม่ได้มีความเชื่อมั่น และเขายังมีความคิดที่อยากจะล้มเลิกอีก เขาก็เลยกลับไปพึ่งวิธีทางการแพทย์เช่นเดิม ในตอนนี้ครับ เขาก็อาจจะยังเป็นผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินได้อยู่จวบจนทุกวันนี้ แต่มันเป็นเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ต่อให้มันจะยาก ต่อให้เขาจะรู้สึกไม่อยากทำเท่าไหร่ก็ตาม แต่เขาเลือกที่จะทำ ฉะนั้นครับคุณผู้ฟัง การควบคุมจิตใจให้โฟกัสอยู่กับเป้าหมายของคุณ ผมยอมรับครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณสามารถควบคุมร่างกายได้ แต่จิตใจและจิตใต้สำนึกมีพลังมหาศาลที่มองไม่เห็นควบคุมคุณอยู่ และคุณไม่มีทางสามารถฝึกจิตและกายตัวเองได้เลย หากไร้ซึ่งความเชื่อมั่นและความมีวินัย พลังของจิตใจที่มุ่งมั่น มันจะมีขีดจำกัดในแต่ละวันครับ ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณต้องทำอะไรบางอย่างที่ไม่อยากทำ ขอให้คุณลงมือทำมันก่อนเลย หลังจากนี้ลองเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันยากที่สุด อย่างแรกที่ผมคิดออกคือการออกกำลังกายใช่ไหมครับสำหรับตัวผมแล้วในตอนเช้าผมต้องรีบออกกำลังกายก่อน เพราะถ้าผมปล่อยให้เวลามันเยินเยอะไปเรื่อยๆ ผมจะมีความรู้สึกไม่อยากทำแล้วครับ ผมเลยต้องจัดการกับตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ที่ความรู้สึกไม่อยากทำมันจะคุกคามเข้ามาในจิตใจของผม และเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คุณก็จะต้องเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุด เริ่มตั้งแต่อะตอม ถ้าคุณอยากจะออกไปวิ่ง ลองเริ่มต้นจากการเตรียมเสื้อผ้าและผูกเชือกรองเท้า หากคุณอยากจะเป็นนักเรียนรู้ ลองเอาหนังสือมาวางไว้ในที่ที่คุณมองเห็น หากคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ ลองเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อน ขอให้หน้าฟีดใน Youtube ใน Facebook ของคุณ มีแต่เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ เท่านี้ความสำเร็จก็จะเข้าหาคุณแล้วครับ ทุกครั้งที่คุณเริ่มออกกำลังกาย คุณคือคนที่สุขภาพดี ทุกครั้งที่คุณอ่านหนังสือหนึ่งหน้า คุณคือนักเรียนรู้ ทุกครั้งที่คุณให้กำลังใจใครสักคน คุณคือผู้นำ และเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถแยกแยะได้ระหว่างสิ่งที่คุณอยากจะทำกับสิ่งที่คุณต้องทำจริงๆ และคุณลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องทำ นั่นหมายความว่าคุณได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วครับ นี่ก็เป็นบทความครับที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ฟังครับ เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจในการทำให้คุณลงมือทำด้วยความมีวินัยและความเชื่อมั่นในตัวเอง และถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ หากอยากได้เนื้อหาสั้นๆ และที่สำคัญอยากเห็นหน้าผมด้วย เรียนเชิญครับที่ The Library TikTok นะครับ ผมจะกระชับความรู้ที่ผมได้ทำในช่องนี้ ไปเป็นคลิปสั้นๆ ให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ครับ ทุกนาทีที่คุณใช้ไปกับการเรียนรู้ วินาทีเหล่านั้นเป็นวินาทีที่คุ้มค่ากับชีวิตของคุณครับ หรือถ้าอยากสนับสนุน The Library นะครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นกันครับ และวันนี้ครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมไลออน The Library ขอลาไปก่อนครับ ขอให้วันนี้เป็นวันของคุณนะครับ สวัสดีครับ